สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP 101 นะคะพี่ๆ101 นะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 30 รายการนะคะพี่ๆนะ300 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 081-691-6282 นะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องรพีด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่1นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเรียมตลับพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าจะเห็นเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าไม่ชัดพี่ๆ add ไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอดูภาพชมเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ บางรายการนะคะในคลิปวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆนะเป็นรายการที่1นะคะ ไปกันต่อรายการที่2นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะเก่าๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆนะเป็นรายการที่2นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3เลยนะคะพี่ๆรายการที่3นะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะเรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่3นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่4นะคะพี่ๆรายการที่4นะคะก็จะเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่4นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังให้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่5นะคะ300 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาไม้แกะนะคะ พระปิดตาไม้แกะนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่6นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่6นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่7นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะพี่ๆรายการที่8นะคะก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่9เลยนะคะ รายการที่9นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่9นะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระอุปคุตนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่10นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่11นะคะรายการที่11ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่11นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะรายการที่12นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่12นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13พระสมเด็จนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14เลยนะคะพี่ๆนะรายการที่14นะคะก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่14นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอของช่องน้องรพี ด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่15นะคะพี่ๆรายการที่15ก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่10นะคะ เป็นรายการที่10นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ขอไปค่ะรายการนี้เป็นรายการที่15นะคะพี่ๆรายการที่15นะคะพี่ๆนะพระสมเด็จนะคะไปกันต่อรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะพี่ๆก็จะเป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่16นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะพี่ๆนะ รายการที่17นะคะพี่ๆก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่17นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ300 บาททุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้นะคะเพียงแค่พี่ๆแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 101นะคะ101นะคะพี่ๆนะไปกันต่อรายการที่19นะคะพี่ๆรายการที่19นะคะก็จะเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อโบยนะคะ พระขุนแผนหลวงพ่อโบยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่19นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่20นะคะ รายการที่20นะคะก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่21นะคะพี่ๆรายการที่21นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่22นะคะพี่ๆรายการที่22นะคะก็จะเป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่22นะคะ นี่นะคะไปต่อกันที่รายการที่23กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่23นะคะก็จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าสุขใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่23นะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่20ขออภัย24นะคะพี่ๆนะ รายการที่24นะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่24นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะรายการไหนไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่25นะคะพี่ๆรายการที่25นะคะก็จะเป็นพระปิลันนะคะ พระปิลันเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ300 บาทจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะจัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะพี่ๆนะจัดส่งให้แบบ EMS เลยนะคะ <coughs> ไปต่อกันที่รายการที่26เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่ทิมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังให้พร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่26นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่22นะคะพี่ๆรายการที่20ขอไปรายการที่27ค่ะพี่ๆรายการที่27เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่27นะคะพี่ๆนะพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 28 นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 28 พระลีลา ยอดอรรถรสนะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พระลีลายอดอรรถรสนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 28 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 29 นะคะพี่ๆรายการที่ 29 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 29 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 30 นะคะพี่ๆรายการที่ 30 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ทั้งหมด 30 รายการก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 กันได้เลยนะคะ ช่องละพี่ของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะ 300 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่า